แล้วรู้จริงแล้วถึงจะเริ่มนับว่าท่านเข้าธุรกิจอาจารย์บอกโอ้ยผมมาตั้งแต่ปีแล้วแล้ว ถ้าอาจารย์ยังไม่รู้อย่าเพิ่งมานับอาจารย์บอกเพิ่งมายังไม่ได้เริ่มเลยซ้ำ แต่บางคนนับเลยพอเซ็นใบสมัครปุ๊บ มาเมื่อใครถามว่าแล้วเข้ามาเอากันยังไงมาอะไรอ่ะอุ้ย6 เดือนแล้ว อย่าพูดเขาไม่ให้พูด ถ้ายังไม่รู้ ให้ตอบว่า เพิ่งเริ่ม บางคนต้องเข้าไปเรียนถึง3 ครั้งหลักสูตรแจ็คกิ้งเนี่ย ถึงจะพูดได้ว่าเพิ่งเริ่มคุณอนันต์บอกเพิ่งเริ่มเหมือนกันทำมา3 ปีถามคุณอนันต์ตอนนี้บอกว่า คุณอนันต์ ทำมากี่ปีนะครับเพิ่งทำ ไม่กล้าพูดอาย อายนะเพราะไม่รู้เลย คุยนักคุยหนา ผ่านมา20 บริษัท นะครับแต่ไม่รู้อะไรเลย เพราะนั้นเราถือว่าโชคดีนะครับเรามาเจอเข็มทิศนำทางเพียงแต่ ถ้ามีเข็มทิศใช้ไม่เป็นอีก ก็ไม่มีประโยชน์อีก นะครับต้องใช้เข็มทิศให้เป็นนะครับ45 วินาทีนะครับ หัวใจสำคัญผมดูเอกสารด้วยก่อนเดี๋ยวผมจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ธุรกิจเครือข่ายนะครับบอกว่า อย่าพยายามสร้างองค์กรโดยการขายคุณไม่มีโอกาสได้รายได้มหาศาลถ้ามุ่งแต่ขายโดยไม่สร้างองค์กรให้สร้างองค์กรในการแบ่งปัน ผมถามอย่างนี้ นะครับอย่าสร้างองค์กรด้วยการขายคุณอนันต์วิ่งหัวซุกหัวซุนวิ่งหาคะแนนมาตบ สร้างองค์กรโดยการขายไง วันนี้วิ่งวันไหนไปขายกันวันนี้ถ้าวันไหนไม่ได้ขายไม่มีคะแนนมาตบไม่มีรายได้อันนี้เขาไม่ใช่เรียกว่าสร้างองค์กร ใช่ไหมแต่เขาภูมิใจว่าเขามีองค์กร อย่างเงี้ยสักวันหนึ่งก็ หยุด ผมดูมา2 ปีแล้วผมบอกอันนี้คือสิ่งที่เกิดจากความเป็นจริงเพราะนั้นอย่าสร้างองค์กรโดยการขาย นะครับ บางคนตื่นเต้น ขายคู่ขวัญกำไรชุดละ280 บาท นะครับแหมพอมีโปรโมชั่น นะครับ ตื่นเต้นอีก48 ชุดขีด40 ชุดจากกำไรชุดละ280 บาทเป็น433 บาท นะครับผมถามว่าเดือนหนึ่งอยากมีรายได้100,000อ่ะ ถ้ากำไรชุดละ300นะเอา300ก่อน ท่านต้องขายเดือนละกี่ชุด นะผมถาม ถ้ามันกำไรชุดละ300เนาะเดือนหนึ่งถ้าเดือนอยากได้รายได้แสนนะต้องขายกี่ชุด
300 ชุด
ฮะ300 ชุด ใช่ไหม ไหวไหม ไหวไหมไม่ไหวนะมาขายทุกเดือนนะเดือนละ300 ชุดไม่ได้หยุดเลยไปขายทุกวันวันหนึ่ง10 ชุด10 ชุด ท่านจะไม่มีโอกาสได้รายได้เดือนละเป็น500,000เพราะ500,000ท่านต้องขายเดือนละ 1,500 ชุดคนเดียว แต่เครือข่าย รายได้เดือนละ500,000ได้ไหมได้ดิ500,000 บาทลองให้หาคนมา500คนมาช่วยขายดิ ไม่ใช่ขายคนเดียวดิใช่ไหม ก็เกิดจากการสอนให้เขาไปขายคนละชิ้นระบบแบ่งปันที่พูดถึงก็คือ เขาไม่ได้พูดเรื่องการขายเขาพูดถึงว่าชวนคนมาซื้อเนาะคนละ1ชุด1,000 คนก็1,000 ชุด เหนื่อยไหมไม่ยากนะเอาคน1,000 คนแค่ซื้อแค่คนละชุดแต่ไปหาคนมาให้คนเดียวซื้อ1,000 ชุดมันจะมีใครกล้าซื้อไหม คนเดียวซื้อ1,000 ชุดเนี่ย ไม่มีใครทำไม่ได้ด้วยโอ้โหใครจะบ้าบอลงทุนซื้อทีละคนเดียว1,000 ชุด ไม่ซื้อแต่ถ้าเกิดคนละชุดหา1,000 คนสินะครับ แล้วจะทำไงอ่ะต้องสร้างคน ไอ้นี่หาเหมือนกันหามาทิ้ง ขายได้ครั้งเดียวเลิกหลอกเขามาซื้อแล้วก็พาเขามา ไปล่อลวงเขาไม่ใช่ล่อลวงคือไปโน้มน้าวให้เขาเกิดความเข้าใจผิดนะครับว่าจะได้เงินว่าจะรวยแหละ นะครับเขาก็นั่งรอดิ หลงดีใจเว้ย เจอตุ้มสุดยอดเลยแม่งมีทุนมีเงินเจออาจารย์แม่งมีเงินกว่าวัน อาจารย์บอกคาดหวังว่าอันนี้มีเงินมีทุนใช่ไหมเราสบายแล้วมีเงิน อาจารย์ก็บอกเฮ้ยกูก็คาดหวังมึงพากูไปรวยเหมือนกัน ต่างคนต่างคาดหวังไอ้นี่เราคาดหวังเฮ้ยเจอแล้วมีทุนเราสบายแล้วอาจารย์บอกเฮ้ย อุ่นใจเหมือนกันแหมเจอ คุณโชติ เราจะพาเราไปรวยเว้ยต่างคนต่างคาดหวังกันนะครับตายทั้งคู่ เพราะไม่ได้มาเรียนรู้อะไรเลยต่างคนต่างคิดอย่างเงี้ย แลกเปลี่ยนกันนั้นเราอยากใช่ไหม มันเป็นเรื่องซึ่งเขาไม่ได้บอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เขาไม่ได้ให้สร้างองค์กรในการขายนะครับสร้างองค์กรในการแบ่งปันที่ว่าก็คือ คุณนั้นไม่จำเป็นต้องวิ่งจากเซกาไปส่งของโน่น คุณประกาย20 ชุดโอ้โหขับแต่เช้าเอาดีใจมากวันนี้เขาสั่ง20 ชุดวิ่งเลย ไม่เขาบอกว่าถ้าจะไปขาย20 ชุดนะ คุณอนันต์สร้างคุณประกายซะเนาะให้คุณประกายไปสร้างคนอื่นต่อเขาก็จะเชื่อมและสุดท้ายคนนั้นไม่ได้เป็นคนขายของนะครับคุณประกายต้องสั่งบริษัทเองนี่คบมา2 ปีคุณประกายยังสั่งของบริษัทไม่เป็นเลย มันผิดมันผิดตั้งแต่ต้น นะครับ เพราะนั้นไม่ให้สร้างองค์กรในการขายให้สร้างโดยการสร้างโครงสร้างให้เป็นการแบ่งปัน นะครับ1 เดือน1 ชุดมีป้ายองค์กร1,000 คนนะครับ ไม่ได้ทำคนเดียวถ้าคุณยังทำคนเดียวปุ๊บยังไงคุณก็แพ้ปตท.อยู่ดีผมบอก นะครับเพราะปตท.กินหมด นะครับลูกคุณก็ไม่ได้กิน นะครับ อันนี้คือเหตุผลเพราะฉะนั้น เครือข่ายต้องบอกนะครับว่า ให้สร้างองค์กรผู้จำหน่ายจำนวนมากแต่ขายคนละเล็กละน้อยที่ผมว่านะครับ แล้วข้อแตกต่างระหว่างขายตรงชั้นเดียวกับขายตรงเครือข่ายเนี่ยต่างตรงไหนเขาบอกว่าต่างตรงที่ มีการอุปถัมภ์ เข้าใจคำว่าอุปถัมภ์นะ ถ้าเราไม่เข้าใจคำอุปถัมภ์ปุ๊บเนี่ยอย่าคิดนะว่าเขาเป็นสมาชิกแค่เขาจดประกาศสมัครแล้วแล้วบอกว่า เรา ได้อุปถัมภ์แล้วไม่ใช่นะ คำว่าอุปถัมภ์ก็ต้องสอนเขาจนเป็นแต่นี่แหมพอจดประกาศสมัคร จะได้แล้วเว้ยวันนี้ได้ลูกคนแล้วอุปถัมภ์เรียบร้อยไม่ใช่ อันนั้นน่ะ ลองถามดูตอนนี้คนเก่าคุณตุ้มมีลูกกี่คน
ลูกประมาณ
90คุณอนันต์
60
60คุณอัครวัฒน์
มีลูกอยู่100กว่าครับ
เห็นไหม เหลือกี่คนคุณอนันต์
เหลือ2 คน
2คน คุณตุ้มเหลือกี่คน
สี่คน
4 คน โอ้โหร้อยเหรอเกือบร้อยเหลืออยู่แค่นี้ นะครับแล้วจะไปได้รายได้จากลูกได้ยังไง ใช่ไหม นี่คือเหตุผลว่ามันทุกอย่างมันมีคำตอบมันอยู่ อะไรที่มันไม่ถูกเดินไปมันก็ฝืนน่ะแต่ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วนะ เดินเองได้เลยนะครับทุกคนจะแบ่งหน้าที่กันทำไอ้นี่กวักมือเรียกแม่ นะครับ แม่เนี่ยเขาให้ใช้เวลาจำเป็นเมื่อกี้ที่ผมให้ดู ไอ้ น้ำที่มันแห้งขอดอะนะครับ และไอ้ลูกออสลูกกบนั่นน่ะเห็นไหมไอ้อย่างนั้นนะต้องเรียกแม่ ให้แม่มาช่วยคุยดินคุยดิน ใช่ไหมพอเปิดทางได้ปุ๊บไหลไปรอดนั่นแหละแต่ ที่ผ่านมาไม่เคยสอนให้ช่วยตัวเองเลยสอนให้ พึ่งแม่อย่างเดียว แล้วผมถามว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ยังไงอ่ะก็ยังพึ่งเขาอยู่อ่ะนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้ ผมเปิดให้ดูเห็นไหมไอ้ลูกหมีเห็นไหม ลูกหมีที่มันนะ โดนไอ้เสือไล่ตกกิ่งไม้ นั่นแหละสุดท้ายมันรอดพอดีไอ้คลิปเนี่ยมันไม่สมบูรณ์คลิปที่สมบูรณ์ผมค้นไม่เจออยู่ในนี้แหละ สุดท้ายคืออะไรบ้างไอ้ลูกหมีตัวนั้นน่ะ มัน เสือมันยังกำลังจะตะครุบอ่ะ มันกรีดร้องเรียกแม่มัน แม่มาตัวใหญ่แกเสือนั่น10 เท่าโอ้โหมีควายอ่ะมียักษ์อ่ะ เสือเห็นหนีเลยอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าใช้แม่ในเวลาที่มัน วิกฤต ถึงเรียกแม่มาช่วยแต่นี่ยังไม่ทำอะไรเลย แม่ทีมไม่ช่วยเลย <laughs> ผมบอกให้รออีกชาติหนึ่งก็ไม่สำเร็จอ่ะ นะครับเพราะแม่ทีมเองเขาก็ต้องทำหน้าที่เขาและแม่ทีมเองที่ผ่านมาก็ด้วยไม่รู้อีกนั่นแหละนะครับ ต่างคนทำกันด้วยความไม่รู้นะครับเข้ามาสอนกันตั้งแต่ ใครสอนอีกก็ไม่รู้อีกไอ้เขาสอนเนี่ยก็ไม่รู้ ใช่ไหมช่วยกันทำธุรกิจมาเดี๋ยวผมต่อให้ข้างนึงโอ้โหเอ็ระบบเสียบลูกชิ้นเสียบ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 จนลูกชิ้นเน่าไปได้กินทุกคนนะ ข้างนี้รอบไป200,000ด้านนี้ผ่านเป็นปียังตัดรอบไม่ได้เลย40,000รอแม่ทีมมาช่วยเกี่ยงกัน แม่ทีมไม่ช่วยกูจะช่วยทำไมมึงก็สบายดิไม่ทำอะไรเลยเรื่องระเบียบต่อกูต่อยข้างเดียว ใช่ไหม สุดท้าย ตายหมด ไปไม่รอดมันไม่มีรายได้อะ ใช่ไหม แม่กับบริหารไม่เป็นอีกก็ไม่รู้อีกจะชวนกันมาอีกคนนี้เองโอ้โหตอนนี้รหัสบริษัท 20,000 กว่ารหัสจะ 30,000 แล้วนะเนี่ย ใช่ไหมฮะ จน เต็มจนรายชื่อจะเป็นขยะอยู่แล้วน่ะแต่มี